เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านชวนท่านกันด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MidnightSociety กันอีกเช่นเคยและตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Black Clover Mobile จัดไปอีก 2,000 บาทนะครับผมนะเดี๋ยวจะมาลุ้นกันนะฮะว่าจะได้จักรพรรดิกี่ตัวรอบที่แล้วก็คือเราสุ่มไป100ป้ายนะครับผมหลุดเลททั้งนั้นอันนี้คือมันจะหมดกิจกรรมแล้วไงเหลืออีกประมาณ2ชั่วโมงกว่าๆนะครับผมเกือบ3ชั่วโมงเนาะจะหมดแล้วนะครับผมแล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะมาอีกไหมนะเพราะฉะนั้นกันไว้ดีกว่าแก้นะเพราะว่าผมยังไม่ได้การ์ดนั่นเองก่อนอื่นใครเข้ามาแล้วนะครับผมนะอยากจะอุดหนุนเนี่ยก็สามารถไปอุดหนุนกันได้นะครับผมนะทางด้านของ PowerPay แล้วก็ PowerGacha ลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปนะครับผมเปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงเหมือนเดิม ไปเพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราลุยเลยดีกว่านะครับผม จัดให้เด็กมันดู มันต้องออกมั่งแหละวันนี้ ไปฮะ100ใบของเราในวันนี้จะมาหรือเปล่านะครับผม ลืมโอ้โหเยอะเอ้ยโลแรกก็ กินแห้วซะแล้วแตกไหมไม่แตก เงียบกิ๊บ เดี๋ยวเราข้ามไปเลยนะครับผม มีคนบอกว่าพี่กดข้ามขวามือบนก็ได้นะครับผมแต่ว่าผมไม่กดนะฮะถือว่าเป็นการรีเช็คดวง ถ้ากดข้ามมันรู้สึกว่าแบบ ไอ้นี่แม่งตั๋วเหลือเยอะอะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยวมันจะไม่หลุดเลทให้เราไงเฮ้ยไม่ใช่เดี๋ยวมันจะไม่หลุดตัว จูเลียสอะไรมาให้เราไงมันอยู่ที่เขาเรียกว่าเทคนิคในการเปิดของแต่ละคนนะครับผม ไปฮะโลที่2บลึบมาแล้วฮะ ลุ้นลุ้น โหใบเดียวอ่ะคนดูใบเดียวไม่เป็นไรขอแค่ให้มันเป็น การ์ด skill นะครับผม การ์ด skill ก็ได้ตัวละครก็ได้ แต่ใจจริงผมอยากได้การ์ด skill มากกว่านะตัวละครคือเรา ใช้ชิ้นส่วนอเนกประสงค์ได้ไงแต่ถ้าเกิดว่า เป็นการ์ด skill นี่คือมันไม่ได้เนาะ มาหรือยัง โอ้โหยังไม่ได้ว่ะซิสเตอร์ลิลลี่ ซิสเตอร์เฉย ยังไม่ใช่ครับผมโกดันเล่ฮะ เนี่ยสามแฉกเนี่ยอยากเห็นแบบนี้แหละ
The path I followed defines me.
โอ้
Oh.
จักรพรรดิเวทมนต์มาแล้วฮะ ตัวที่สองของผม โอเค ก่อนจากลาก็ต้องอย่าหลุดเด้อ รอบนี้มาดีฮะเปิดไป2โลมาละบลึบโอ้โหยังนิ่งอยู่ ตาแกบอกได้ไปแล้วใจเย็นๆ อันนี้เรากดข้ามไปเลยนะฮะ ขอการ์ดสักใบเหรอวะ วันสุดท้ายแล้วน่าจะหลุดง่ายอยู่แหละ ต่อครับผมบรึบ โอ้มาฮะ อีกหนึ่งใบ แตก3หรือเปล่า โอ้โห2ยังไม่แตกเลยหา3ซะแล้ว อันนี้น่าจะไม่ใช่ โอ้โหมีโมสตาครับผมบลึบอันนี้ยังไม่น่าใช่ ซิสเตอร์ลิลลี่มาอีกแล้ว อันนี้ก็ไม่ใช่ฮะบลึบ ยังฮะยัง น่าจะแบบ เฮ้ยมาอีกแล้วว่ะคนดูไอ้เหี้ย มาอีกแล้วโอ้โห ตัวที่3ครับผมคนดู เดี๋ยวการันตีด้วยนี่ก็คือแบบ ขึ้นกี่ดาววะเนี่ย3ดาวเนาะ เพราะเรามีอยู่2ตัวไม่รับรวมการันตี อยากได้การ์ดอยากได้การ์ด มาอีกหนึ่งครับผม อีกสักตัวไป ลืม โอ้ยังนิ่งอยู่ เงียบกิ๊บ แกบอกใจเย็น รอบเว้นรอบ นี่ วานเนซ่า มาผมครึ่งทางแล้วคนดู ลืม มาแล้วลุ้นครับผมลุ้น ลุ้นหน่อย บึ๊บ อย่าหลุดเลทนะ สามแฉกโอ้โหยังไม่ใช่ฮะ มาร์คฟองสัว สีแดงมาแล้วครับผมสมุดเถอะสมุดเถอะ มาแล้ว จบ สบายใจแล้วครับผม Attacker การ์ด skill จูเลียส สบายใจแล้วผมสบายใจแล้วได้การ์ดแล้ว นึกว่าจะไม่ได้การ์ดซะแล้วจะหมดกิจกรรมอยู่แล้วนะครับผม ใบที่หนึ่งครับผม อีกสักใบสองใบไป ให้ได้เพิ่มความเก่งกาจให้กับตัวละครหน่อย ตาแก่นี่บางทีมันหลับตาแต่ SSR แตกก็มีนะคนดูนะ บางทีอะ เอ้ยผมลืมเปลี่ยนเสียงเป็นภาคไทยว่ะ
I fight.
เฮ้ยภาค เกาหลีใช่ปะ ไอ้เกาหลีนะ30ใบฮะคนดู ลืม โอ้โหมาอีกหนึ่ง แหมสุ่มก่อนหมดเวลานี้แม่งโคตรดี แตกรัวๆกันเลยทีเดียวเชียร์ เนี่ยสามแฉกเนี่ยอยากเห็นบ่อยๆ มารัวๆสามแฉก อีกสักทีโอ้โหกระทิงดำฮะไม่น่าใช่ เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเอ้ยการ์ดลาเดส ผมมีแล้วไอ้ตัวเนี้ยโหหลุดเลทครับคนดู หลุดเลทว่ะรอบนี้ โถ่เอ้ย การ์ดลาเดสฮะตัวละครมันผมยังไม่มีเลยเนี่ยลาเดสอะ ไอดีเนี้ย ลืม บึ๊บโอ้โหนิ่งอยู่ ใกล้จะสุดทางแล้วครับคนดู ได้การ์ดใบเดียวจริงเหรอวะเนี่ย ตัวละครออกรัวๆเลย โลสุดท้ายครับคนดู ลุ้นไปพร้อมกันลืมตาหรือเปล่า บึ๊บโอ้โหลืมฮะ อันนี้การันตียังเนาะน่าจะยังไม่ใช่การันตีปะอุ้ยแตก2ใบคนดู SNR แตก2โอ้ยังไม่ใช่ฮะ กระทิงดำว่ะ ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่แคทเธอรีนฮะ นี่แหละมาเหอะ
The path I
มาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว
What magic can you use?
ของแท้ จูเลียสตัวที่4นะครับผม มันจะมีให้เราสุ่มอีกสักทีปะไม่น่ามีนะคนดูเนาะ ถ้าแตนเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ อุ้ยหน้า skill ปะวะน่ะอีกอันนึงอะ ยังไม่ใช่ฮะ ตะกแตน อุ้ยยังเหลืออีกใบหนึ่ง เนี่ยสามแฉก skill ปะ
The path I follow.
จักรพรรดิเวทมนต์อีกแล้ว หุย
What magic can you use?
มาสองคนดูโลเนี้ย คุ้มเลย โอ้โหมาสองตัวฮะจักรพรรดิเวทมนต์เอาเรื่องจัด โอ้โห ของจริงหมดแล้วนะครับผมนะ อ๋อเมื่อกี้การันตีแล้วคนดู การันตีตัวหนึ่งแล้วก็ เราได้อีกตัวหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันฮะ ตอนนี้เท่าไหร่ ปึ๊บ โอ้คุ้มค่าอยู่นะ คุ้มค่ากับเงินที่เสียไปอยู่ นี่เดี๋ยวเปลี่ยนการ์ด skill ก่อน นี่ ได้มาใบเดียวเองอ่ะคนดู ถ้าเกิดว่าได้แบบสัก 2-3 ใบอะไรเงี้ยมันเพิ่มพลังโจมตีแบบเรื่อยๆไงดูดิ2 2 3 3 5นู่นนะ แต่ไม่เป็นไรฮะ ได้ตัวละครมา อัพดาวก็ถือว่าโอเคละ ไปเสริมแกร่งก่อน โหคนดูขึ้นได้4ดาวอ่ะดูดิ จูเลียสครับผม ไปฮะลุย1ดาวละ เดี๋ยวหาชิ้นส่วนอเนกประสงค์อีกสักอันหนึ่ง5ดาวแน่นอน อ้าว2ดาวครับผม เปิด skill พิเศษ เดี๋ยวดู status อะไรเพิ่มขึ้นมาบ้างนะฮะ3ดาวแล้วฮะตอนนี้บลึบ status ได้อยู่ นี่ไง crit rate เพิ่มนะครับผม พวกmagic attack เพิ่มแล้วก็พลังเพิ่มขึ้นด้วยนะฮะ และ4ดาวสุดท้ายบลึบ4ดาวแล้วเอาเรื่องอยู่ เรียบร้อยครับจูเลียสเรา ก้าวสู่4ดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขออนุญาตบรึบสักครู่ นี่เลยโอ้โหแล้วดูตังหมดพอดีอ่ะคนดู เกลี้ยงกิฟเลย เกลี้ยงกิฟเลยพลังขึ้นมาโอ้โห50,000แล้วฮะจากเมื่อกี้47,000เนาะ เรามา47,000ขึ้นมา50,000แล้วฮะ โอ้โห4ดาวเลยคร่าวๆประมาณนี้ฮะคนดูก็ รอบนี้ได้จูเลียสมา4ตัวเนาะ4ตัวนะครับผมรวมการันตีด้วยแล้วก็ได้การ์ดมา1ใบนะฮะใน10โลหรือว่า100ป้ายนั่นเองโอ้โห ออกเยอะเหมือนกันนะรอบนี้นะฝากด้วยนะครับผมร้านเติมเกมของเรา PowerPay แล้วก็ PowerGacha นะครับผมเพื่อนๆท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อก็สามารถไปอุดหนุนกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับเปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับวิดีโอนี้ชอบใจยังไงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับผม